ครับผมนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเนาะ อัปเดตล่าสุดนะครับ จาก4เหลือจาก4เครื่องนะครับเหลือ3เครื่องนะครับ ของพี่จังหวัดอุดรรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเมื่อเช้านี้นะครับ รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตอนนี้เหลือ3เครื่องนะครับ เดี๋ยวจะนำเข้ามาอีกนะครับ สัก3เครื่องนะครับ ผมเป็นรวมเป็น5-6เครื่องนั่นแหละครับ ผม เดี๋ยวผมจะนำเข้ามาอีก3เครื่องนะครับ ผมสามารถสั่งจองได้นะครับ หรือว่ามาดูเลือกชมที่บ้านได้เลยนะครับ ผม หรือว่าโทรศัพท์มาที่เบอร์ 0992721904 นะครับ เบอร์ผมเองแล้วก็ ID Line เบอร์นี้เลยนะครับผม 0992721904 นะครับ เบอร์ ID Line ผมนะครับ เบอร์นี้เลย นะครับผม สามารถเลือกสั่งจองได้ครับผมหรือว่าสนใจนะครับผม มาเลือกมาชมดูที่บ้านผมได้นะครับผม ก็ตอนนี้เหลือ3เครื่องนะครับผมก็จะนำเข้ามาอีกนะครับผมนำเข้ามาอีกสัก 3-4 เครื่องนั่นแหละครับผม นะรอชมการอัปเดตล่าสุด อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม จะอัปเดตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมอัปเดต เมื่อตอนนำรถเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็เหลือเครื่องคูโบต้าธรรมดานะครับผมธรรมดา ครับแล้วก็เครื่องติดตั้ง1เครื่องนะครับ คือพี่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเขาเอาเครื่องติดตั้งไป1เครื่องนะครับผม การใช้งานก็สภาพก็ประมาณ 90% นะครับผม เครื่องหน้านี่ประมาณ 90% เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หรือว่า สนใจสั่งจองหรือว่าสนใจติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 0992721904 นะครับผมแล้วก็ ID Line เบอร์นี้เลยนะครับผมเบอร์ที่ผมพูดไปนี่แหละครับผมสวัสดีครับ